สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แคทริยาอังกฤษค่ะ
หวานซาซ่าค่ะ
น้ำชนทีค่ะ
พบกับพวกเราสามคนกับรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า
แถวหน้า
ทุกวันเสาร์นะคะ เวลาดีๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้นะคะ เปิดหน้าจอทางช่อง Mono29 เราเจอกับเราสามคนได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกๆ สัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตกันทั้งเรื่องของความสวยงามสุขภาพ
อืม
ร้านอร่อย การลงทุนนะคะ แล้วก็จะพาไปพูดคุยกับคนเก่งๆ จากแวดวงต่างๆ อีกด้วยละค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูช่วงแรกของเรานะคะ กับ Ladies Today ค่ะ
มาถึงช่วงแรกนะคะ Ladies Today ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงวันนี้ผู้ชายเนี่ยนะ
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะมีการลงทุนด้วยนาฬิกา
อืม
อสังหาริมทรัพย์
อือฮึ
รถอะไรต่างๆ ผู้หญิงอย่างเราลงทุนทั้งทีก็ต้องคู่ควรกับอัญมณีสวยๆ
อัญมณี
อัญมณีสวยๆ ที่ยิ่งเก็บไว้นานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยิ่งสร้างมูลค่า
อืม
อืม
แต่จะมีแบรนด์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แบรนด์แรกค่ะ Harry Winston
โอ้โฮ
อืม
พูดชื่อนี้มานะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดยาวนานมาเกือบ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ
อือหือ
แล้วก็เพชรที่ดังที่สุดของเขาเนี่ย ชื่อว่า Hope
โอ้โฮ
Hope
Hope ใช่ค่ะ
ความหวัง
ความหวังค่ะ ซึ่ง Hope เม็ดนี้เนี่ยนะคะ มีต้นกำเนิดที่ประเทศอินเดียเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้ว แล้วก็
อือฮึ
ถูก เอ่อ ซื้อขายผลัดเปลี่ยนถูกขโมยอะไรกันไปนะคะ จนกระทั่งมาตกอยู่ในมือของ
อืม
Harry Winston ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะคะ เขาก็ได้มาเจียให้เล็กลง ให้มีขนาดแบบพอเหมาะกำลังดีนะคะ แล้วก็ตั้งโชว์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่อเมริกานะคะ
อืม
เขาบอกว่าเพชรโฮปเม็ดนี้เนี่ยนะคะ มีมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์
ดอลลาร์ โอ้ไม่ไม่ใช่บาท
ไม่ใช่บาทนะคะ
ค่ะ
ดอลลาร์ มีน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กะรัตกว่า เกือบ สี่สิบหก กะรัตนะคะ แล้วก็เป็นเพชรที่หายากมากๆ
อืม
อันนี้คือเป็นเพชรที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์ Harry Winston เลยนะคะราคาไม่ตกอย่างแน่นอน
อืม
มีแต่ขึ้นนะคะ สำหรับแบรนด์
ค่ะ
Harry Winston ค่ะ
สวยงามเนาะ มีอีกแบรนด์หนึ่งที่จริงๆแล้วก็ไปแนวทาง
จริง
แนวเดียวกันไหมคะ
เดียวกันเลยใช่ค่ะ ซึ่งมาจากฝรั่งเศสนะคะ มีตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะคะ
โอ้โฮ
ชื่อนะคะ Van Cleef and Arpels เป็นนามสกุลของสองคนนี้
อืม
ก็คือมาจากนามสกุลของสองคนนี้เลย
ค่ะ เป็น ใช่ค่ะคือเป็น
อืม
โอ้
คู่รักกันนะคะ Estelle Arpels นะคะ เขาก็เป็นลูกสาวของพ่อค้าอัญมณี
ค่ะ
อ๋อ
แล้วส่วนผู้ชายนะคะ สามีเขานะคะ ก็เป็นลูกชายของช่างแกะหิน
จิวเวลรี่
อืม ช่างแกะหิน
ใช
เขาเกิดมาเพื่อ่ คู่กันน่ะ
ก็เลยแบบว่ามาคู่กัน
โอ้โฮ
เขาก็เลยทำแบรนด์เนมนี้ขึ้นมา
โอ้โห
แล้วก็เป็นเหมือนแบบแบรนด์ของครอบครัวด้วย
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นพี่ชายหรือน้องชายของของฝ่ายผู้หญิงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่มาร่วมด้วย ร้านแรกที่เขาเปิดเนี่ยเขาเปิดฝั่งตรงข้ามโรงแรม
อืม
Ritz Carlton
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือหรูหราเลยอะ
หรูหราเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือมันก็จะเริ่มมีคนรู้จักที่มาจากโรงแรมค่ะ
แต่หวานชอบแบรนด์นี้นะ หวานรู้สึกว่าบางทีเนี่ย
อืม
อันเล็กๆของเขา
อือฮึ
มันหวานๆนะเนาะใช่ค่ะ
เนี่ย มันดูน่ารัก
ดูเป็นผู้หญิง
จริง
แต่ถ้าสมมติเป็นอย่างเงี้ย
อะ
เป็นราศีเห็นไหมคะ
เป็นราศี
ใช
สิบสองราศี
่
ใส่ปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าคุณใส่แบรนด์อะไร
เลย จริงค่ะ
ใช่
เนาะ เห็นคนชอบซื้อไปเป็นของขวัญ
ค่ะ
อา
เยอะมากจะใกล้วันเกิดใครบ้างคะ
ใช่
อุ๊ย ไม่ใกล้แต่ว่าอยากได้ได้ไหมคะ
นั่นไง
อ่ะ
<laughs>
ถามดูเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
<laughs>
<laughs> จริงๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นหินธรรมชาติ
ค่ะ
ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะสามารถแบบเปลี่ยนสีได้
ใช่ กะเทาะง่ายด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมคะแต่ความเก๋ของแบรนด์นี้อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่แคทที่เราคุยกันไงว่าแบบเขาสามารถเอามาต่อเป็น choker เป็นสร้อย่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
จริงป่ะ
สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ
อืม
มันจะเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ โชกเกอร์ หรือจะเป็นสร้อย หรือไม่ก็ตัวจี้ สามารถที่จะเอามาเป็นเข็มกลัดได้เหมือนกัน
อืม ใช่เพราะด้วยความที่แบบมันมีหลาย
อุ๊ยน่ารัก
อืม
สีอะค่ะพี่แคทพี่หวานแล้วเอามาแบบเอ้ยใส่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวฝั่งนี้เป็นสี pearl อะไรอย่างเงี้ยสีแดงน่ารัก
อุ๊ยตาย อเนกประสงค์ เออ อันนี้น่า
ใช่
จริง
สนใจวันวันจะถึงวันเกิดหวานแล้วนะ
ใช่น่าสนใจ
อ้าว เหรอ?
เอาโอเค
บอกเฉยๆ
พูดลอยๆ
พูดลอยๆค่ะ
บอกว่าให้สามีซื้อให้สิคะ <laughs>
ชอบอันเนี้ยค่ะ พูดลอยๆนะคะ
ค่ะอันเนี้ย น่ารักมากๆเลย อีกแบรนด์หนึ่งต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มักจะใส่คู่กับ Van Cleef เนี่ยแหละ ก็
อือ
ค่ะ
คือ Cartier นั่นเอง
ฮึ
ใช่
อา
เป็น High Jewelry นะคะ ในฝันของผู้หญิงหลายๆคนเลยนะคะ
ถูก
เราเห็นกันเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าทั้งแบบเหล่า Celebrity คนดังระดับโลกนะคะ รวมถึง Celebrity คนไทยเนี่ยก็จะนิยมมากๆเลย เขาก็จะแบบมีเอกลักษณ์นะคะ ก็ด้วยความที่แบบมีนาฬิกา มีเครื่องประดับ มีกำไลข้อ่มือแบบนี้ใช่ไหมคะรุ่นฮิตๆรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะมีรุ่น
ใช อืม
Love แล้วก็รุ่น Just Un Clou นะคะ หรือว่ารุ่นตะปูเนี่ยแหละ
ค่ะ รุ่นตะปูใช
อา
ใช่ ก็ใส่คู่กันกับรุ่น
่
Love นะคะสำหรับราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
คะต้องบอกว่าล่าสุด
ค่ะ
อืม
ศิลปินเอเชียระดับโลกนะคะ จีซู Blackpink เนี่ยได้ขึ้นแท่นเป็น
ใช่
Global Ambassador ของ Cartier ด้วย
ที่ไปเจอกับคิมเบอร์รี่อุ๊ย
ถูกต้อง
เนาะ สวยทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะสวยทั้งคู่เลย แล้วแฟนพี่หวาเนี่ยแจ็คสันหวังเนี่ย
ใช่ค่ะแจ็คสันหวังค่ะ
ก็ใส่ <laughs> ไม่ปฏิเสธเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ปฏิเสธค่ะ ในฝั่งผู้ชายแจ็คสัน
อืม
ก็เป็น global brand ambassador
ค่ะ ใส่ Cartier อืม ใช
คือ unisex เนี่ย
่
คือ คือเครื่องประดับเดี๋ยวนี้เวลาออกแบบมา ทำไมต้องค้อนกันด้วยคะ เวลาออกแบบมาเนี่ยนะคะ
<laughs>
เขาก็จะสามารถที่ใส่ได้สำหรับทุกเพศทุกวัย
เปล่านะ <chuckles>
ค่ะ
จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมนำศิลปินเอเชีย
ค่ะ
มาเป็น global brand ambassador
จริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบหลายแบรนด์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างแบรนด์ต่อไปก็เช่นกันนะคะ
อือฮึ
Bulgari
ค่ะ
อืม
Bulgari เนี่ยคือ
นึกถึงน้องลิซ่าเลยค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
ลิซ่าเนี่ยนะคะก็ขึ้นแท่นนะคะเป็น global brand ambassador หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
Bulgari เนี่ยนะคะโด่งดังมานานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม อัญมณีต่างๆ เป็นนาฬิกา เป็นอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าปีล่าสุดเนี่ย โอ้โห เขาบอกเลยว่ายอดขายแบบพุ่งทะยานแบบนี้เลยนะคะ
อืม
เอกลักษณ์ของแบรนด์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาฮิตอีกแล้วนะคะ ก็คืองู
ค่ะ ง
อะฮะ
ู
อสรพิษแห่งความงามอมตะ
สวยจริงๆ
<laughs>
จะพันทั้งคอ
สร้อยงู
จะพันทั้งแขนก็ได้ยินดีให้พัน <chuckles>
พี่กลัวงู แต่พี่กลัวงูไง แต่เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เหมือนที่ลิซ่าใส่ใช่ไหมน้องน้ำที่เราคุยกันอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ขายหมด
ห้า
อือฮึ
ภายในห้าวัน
วัน สองพัน ล้านปิดจ็อบได้เป็นลูกรัก Bulgari ไปเลย
Oh my gosh
<laughs> ใช่
อื้อฮือ
ค่ะ <chuckles>
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไม Bulgari เนี่ยถึงกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งคือเขาเอา
ค่ะ
signature ของเขาเนี่ยกลับขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ขายดีมากๆ
อืม
ยอดขายปังมากๆเลย ก็เริ่มต้นที่หลักแสนเช่นกันนะคะ
อือฮึ
ใครที่อยากจะลงทุนกับจิวเวลรี่นะคะ แบรนด์ Bulgari ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
น่าสนใจค่ะ
อืม แบรนด์ต่อไปนะ เป็นแบรนด์ที่พี่ชอบเองเหมือนกัน
ค่ะพี่แคท
มีความรู้สึกว่าชอบคอลเลกชันที่เรียบหรูของเขา Tiffany and Co ค่
อ่ะดูน่ารักอยู
โอ๊ย เป็นแบรนด์ในใจเหมือนกัน
ะ มัน่น่ารัก
ใช
ค่ะอืม
นะ จ่ริง ๆ แล้วนี่คือมันเป็นแบรนด์ของอเมริกา แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดังแค่ในอเมริกาอย่างเดียว
ค่ะ
ในเอเชียก็มี
ค่ะ
มีคนแบบ
ใช่
สนใจมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องประดับที่สามารถจะใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราได้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์บางดีไซน์ อย่างเช่นว่า นก เอ๊
อา
เราชอบนก
ชอบพี่แคทชอบนก
เนาะ พี่แคทเลี้ยงน
<laughs> นกมันน่ารักมากเลยนะคะคือแบบ
กค่ะ อืม
ค่ะ
ดีไซน์มันเป็น เป็น เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วย
เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยนะก็จะมีหลากหลายอย่างมากเลย
อืม
แบบพวกเข็มกลัด พวกจี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่แคท
ถูก ใช่
ใช่ เราชอบอันหนึ่งที่แบบว่าเขาจะเขียนแบบ please return to Tiffany and Co ใช่
อา
โอ้ใช
ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย
่
มันเป็นอะไรที่แบบเป็นกิมมิกของเขา
มันน่ารัก
น่า
มี
รู้สึก
รักอะ
เมสเซจ
อบอุ่นนะ
ใช่ ๆ
เล็ก ๆอืม
ซึ่งแต่ละแบรนด์ที่เราเลือกมาเนี่ยนะคะ ก็จะมี signature มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต่างกัน
ใช
มีความ
ค่ะ
่
เปรี้ยวหวานอะไรที่แตกต่างกันใครที่อยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเอง
อืม
ซื้อให้คนที่รัก หรือว่าอะไรเหมาะกับการลงทุนนะคะ
อืม
ก็เลือกตามที่ชอบได้เลย แต่ทั้งหมดไม่ได้อยากให้สิ้นเปลืองนะคะ ก็เป็น
ค่ะ
<chuckles> ใช่
การ เอามาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการ
อืม
อืม
ลงทุนในแบบของผู้หญิงค่ะ
ใช่ เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยชอบนะคะ แล้วก็แบบถ้าเราทำงานหนัก ๆ เนี่ยเราแบบพ่อแม่ถามว่า
อืม
"เฮ้ย เงินไปไหน?" เรามองข้อมือ อยู่นี่ค่ะแม่ อย่างเงี้ยได้นะ
แม่เป็นลมใส่ โอ้ my god
ใช่ แต่ก็คือเงินเราอยู่ตรงนี้เราก็อุ่นใจ ใช่ไหมคะแล้วก็เวลา
ค่ะใช่
อืม
มองเราก็แบบมีความสุข เอาเป็นว่าใครมีความสุขในรูปแบบไหนก็เลือกที่ตัวเองถนัด แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
งั้นช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเราก็ยังอยู่ในส่วนของเครื่องประดับใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ไทย ซึ่งดังไกลระดับโลกแต่จะเป็นใครเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ